ดูซูมดิ เอ้าแล้วมามีมาแล้ววิ่งหนีทำไม
เธอลองเดินหนีเข้าไปอีกทีสิเขาเรียก
ขึ้นไหม
สวัสดีค่ะ
ยืนดีๆอัญญา
สวัสดีค่ะ
ครับ
ทำไมจักรยานมันอยู่
ปากเลอะอะไรอ่ะน้องพี
เหลือโอริโอไง อะไรนะ
เช็ดหน่อยไหมลูก
ทำไมทำไมจักรยานมันอยู่ข้างนอกครับมันต้องไปอยู่ข้างนอก
อ่าเวลาเราเล่นเล่นตรงนี้ไงแล้วก็เอาไว้ข้างนอกแต่ก่อนหนูเอาถ่ายในบ้านแล้วก็อยู่ในบ้านใช่ไหมแต่ตอนนี้เอามาเล่นข้างนอกเพราะว่าดูสิล้อดำปีเลยเอาเข้าบ้านไม่ได้แล้ว
ไปไหนอัญญา ไอวา
คนเราเช็ดได้ไหม
หนูอย่าเอาไปเล่นในบ้าน
ไม่เขาคือคนเราเช็ดได้ไหมอ่ะ
เช็ดได้
คนเราเช็ดแล้วเอาไปเอาแล้วเอาไว้อยู่ในบ้านได้ไหม
แต่ว่าไม่ได้แล้ว
เพราะอะไร
มันสกปรกมากแล้วลูก
มันสกปรกแล้วลูก
เหมือนปากหนูเลยตอนเนี้ย
เพราะมันสกปรกแล้วว่ะ
ก็มันอยู่แต่ข้างนอก ไหนพี่ทีเล่นให้มามีดูซิเล่นได้ยังไงแล้วเนี่ย
เรามาว่าทำไมมันมันมันอยู่ในบ้านไม่ได้
เลี้ยวได้เลี้ยวเป็นหรือยังครับ
เพราะว่าเพราะว่ามันอยู่เพราะว่ามันอยู่ข้างนอกนานมากแล้ว
ใช่
มันบอกว่าเขาใหญ่ฝนตก
รักเรามากเลยเหรอ ไม่คะ
ครับ
เราเรารักมากเลยเหรอ
ฮะ
ไม่คะ
ฮะ
ไม่พี่ก็เราพี่รักเราพี่มากเลยเหรอ
ใช่ เนี่ยมีคนให้หนูมานะ
ใคร
ชื่อร้าน Baby Geese
อยากเช็ดปากให้ลูกยัง
น้องพี่น้องพี่ใจดีมากเลย
น้องพี่ดีใจไม่ใช่ใจดี
ดีใจไม่ใช่ใจดี
แล้วมันมีน้องพี่
มันคนละอย่างกันเลยนะลูกดีใจกับใจดี
ก็ พี่เขาเอาสกูตเตอร์อีกสองอันน่ะไปเก็บไว้ที่
อืม
นู้น อันใหญ่
อ่า
เดี๋ยวไปเอากลับมาด้วยนะ
อ่า
เราร้อนใจมากเลยมันไม่ดูดิเราไป
ครับเออเดี๋ยววันไหนเขาไปจด
คุณสนอบอกว่าวันนี้ทันนะครับเข้ามาส่งดาวให้เราร้อยดวง
ค่าน้ำ เด็กๆใกล้ปิดเทอมแล้วเดี๋ยวต้องไปหากิจกรรมให้เขาทำ เอาว่าจริงๆวันไหนแบบว่างๆอ่ะก็พาเขาไปคาเฟ่ดิ
มาหนึ่งส่งมาห้าสิบดวง
วิ่ง เอามา
สตาร์ปาร์ตี้ขึ้นแล้ววันนี้เราจะทำสำเร็จไหม
หวาดเสียวหวาดเสียวอะวัน
ด้วย
ฮะ
บ๊ายบาย
ฮะ
บาย
ดูพุง
เอาอีก
เอาอะไรคะ
ขอบคุณคุณแม่อุ้มนะครับส่งมาหนึ่งร้อยดวง อ่ะพ่อพ่อต้องเข้าโหมดเชียร์สตาร์ปาร์ตี้แป๊บหนึ่งนะเพราะว่า เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ อ่าใครอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะครับอยู่ในช่วง Star Party นะครับ ลองเช็คดูอาจจะมีดาวฟรีอยู่ก็ได้ ถ้ามีดาวฟรีอย่าลืมส่งให้เรานะฮะ โอ้โอ้โอ้ อัญญาอัญญาพ่อพ่อจับไว้ พ่อจับหนูอืม เออ เออไป
ว้าวว้าวว้าว อยากเล่นอันนี้
มามีครับ
ครับ
มามีทำไมนกคู่ไม่มาเลย
หาอย่าลืมส่งดาวให้เรานะครับ
ครับ
ทำไมนกคู่ไม่มาเลย
นกฮูกไม่ได้มีทุกที่ลูก
แต่ตอนมืด
อุ้ยได้แล้ว เอลิซา เอลิซา thank you เอลิซา send us three thousand star โว้ คุณไตเติ้ลส่งมาเก้าสิบเก้าดวงครับขอบคุณนะครับ
อันตรายนะเนี่ยเดี๋ยวมันกัด
คุณถาส่งมาสิบดวงคุณอารยาส่งมาสิบดวง จริงอย่างส่งมาสิบดวงเนี่ยเมื่อวานนี้เราก็พลาดไปแค่สิบดวงเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นทุกดวงก็คือมีคุณค่านะขอบคุณมากครับ เอ๊ะ จะไปไหนไอ้มา สงสัยอยากเข้าบ้านละ หรือเขาอยากจะไปหา รถ คุณนอนวิส่งมาสองร้อยดวง <laughs>
ไอ้จักรยานนี้ป่ะที่น้องพีมันเคยเอานิ้วไปสอด
ใช่ใช่ใช่
ปุ้ง อ่ะให้พี่ไอวาเล่นด้วยได้ไหมคะอัญญา อัญญาเขาแชร์แล้วเนี่ยเขาเก่งนะ
เก่งเก่งค่ะ
ได้ครับ
Elisa sent us three thousand star and said miss everyone love you all
งั้นพี่ทีเอาอันนั้นไปเก็บได้ไหมยกไปเองได้ไหมครับ ช่วยพี่ฟ้าด้วยลูก
Thank you Elisa
เดี๋ยวพี่ฟ้าต้องเก็บหลายอันพี่ฟ้าเหนื่อย
Thank you again คุณนักกัญญาส่งมาสิบดวงนะครับ
เอาไปเก็บตรงนู้นสิที่หนูเอามา
คุณเอนจอยสิบดวงคุณจ๋าสามสิบแปดดวง <coughs> ขอบคุณนะขอบคุณทุกคนวันนี้เราทำ Star Party สำเร็จ
มันมีมันมีมันมีนกคู่มันมีหลายแบบ
นี่
มีครับ
งั้นอัญญาอัญญาไปเล่นสกูตเตอร์ไหมอันนี้มันเล่นยากครับ
นกคู่มันมีหลายแบบ
มีหลายแบบ อ่ะ เดี๋ยวป้าอัญญาไปคน
มีครับ
ได้สิ โอ้ ไอของเล่นมันเยอะเนาะ ทำไมนั่งเนี่ย
เขาอยากจะมาเล่นกิ่งคนนี้เขาชอบเสียงดังๆ
อ๋อ
เราคือเขาตื่นแล้วแต่ทำไมตอนเช้าลุกขึ้นเขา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 นอน
ได้แกมพ่อไป
เขาตื่นตอนกลางคืนแล้วไงตอนเช้าเขาก็ง่วงไงเขาก็ไปอยู่ในถ้ำแล้วเขาก็หลับ
แล้วเขาเขานอนตรงไหน
เขานอนในต้นไม้
คุณสุดารัตน์ส่งมาสิบดวงคุณเอนจอยส่งมาสิบดวง
ต้นไม้ใหญ่ๆที่มีใบไม้เยอะ
รูต้นไม้เหรอที่ที่ต้นไม้มีรูอยู่ข้างในเหรอ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะมามี
ๆใช่
ทำไมอันนี้ก็เบี้ยว
คุณ ปาปาปา คุณปาป้าแล้วครับ คุณปาปาส่งมาห้าสิบดวงครับ
ไม่อยู่นี่ อืม <laughs> คิดทำไม
<laughs> คุณสุวรรณันท์บอกว่าได้แล
ล้อมันหายแบนแล้วเหรอ
้ว สตาร์ปาร์ตี้เนาะ
สูบลมแล้วเหรอ หนูจะเล่นนี้ใช่ไหมมามามากดกิ่งมากดกิ่ง
ฝนไม่ตกนะครับเหมือนตกไปแล้ว
อืม
<laughs> คุณอารยาส่งดาวมา หนึ่งพันสองร้อย ดวงโอ้ขอบคุณนะครับ วันนี้คนส่งดาวให้เยอะเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
<laughs>
อ่าอ่าเจ็บเจ็บปะเนี่ย เจ็บสินะเราอ่ะ
คุณวงสุภัสส่งมาหนึ่งร้อยดวง เออด้วยบา พุงปิ้นแล้ว
ระวังน้องนะลูก เอาเอาด้วยเหรอ วิ่งหนี
อะไรแล้ว
เอาเจ็บเจ็บเจ็บ
พิธี วันนี้พิธีเป็นคนขอออกมาเดินเล่นข้างนอก
ไม่ล้ม
เห็นไหม แต่ทำไมแต่ทำไมแต่ทำไมแต่แต่ทำไมเวลาเวลาเราทำอย่างนี้ทำไม
อ้าวก็มันไม่ได้เราทำเนี่ยอย่างเงี้ยมันถึงเบี้ยวน้องพีเล่นอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวของมันก็เสีย เนี่ยเห็นไหมเบี้ยวแล้วเนี่ย
เบี้ยว
เนี่ยตรงนี้ที่หนูบอกมันเอียงมันเบี้ยวเนี่ยมันไม่ปรับให้แล้วนะ
เราอยากปากเปล่า
เนี่ยวางเบาๆ
ไม่ได้ไม่จับอะไรก็วาง
เออวางเบาๆมันจะได้ไม่เบี้ยวหนูวางแรงมันก็เบี้ยวสิ
ไม่อยากให้พี่ ทำได้เลย ไม่ทำแล้วพี่ก็พี่เพื่อนเพื่อนในบ้านแล้ว
พิธีจะไปไหนลูก
ฮะ พี่ทีไปไหน
ร้อน
ฮะ
นี่แหละ
มันร้อนแล้วมันจะเข้าบ้านแล้ว
ไปแล้วเหรอ
เวลามันขอมาเดินให้มันเดินเถอะมันเดินสิบนาที
เดินแป๊บหนึ่ง คุณวงสุภาส่งมาหนึ่งร้อยดวงคุณณัฐนันยี่สิบดวงขอบคุณนะครับ
คันนู้นสิลูก คันนู้นไม่มีคนใช้
คุณธรรมนวันส่งมาเก้าสิบเก้าดวงคุณจูดี้สิบดวง คุณณัฐฐาคุณเกศส่งมาหนึ่งพันดวงงานยุ่งมากไม่เคยทันเลยวันนี้ดีใจมาทัน งานยุ่งอะครับ
อ้าวตึงใส่แบบนี้เหรอ
ขอให้ ขอให้งานไม่หนักมากเงินเยอะๆ มีแรงทำงาน สุขภาพแข็งแรง โอ้ระวังลูก ไปตกใจ ตกใจง่ายจังเลยเราอ่ะ เอาใจเย็น โอ้โหยกไหวเหรอลูกไอวา ไอวาดูไอวาดิเขามีเขาแข็งแรงกันเนี่ย ได้หนูพยายามถีบป่ะ
ยืนดูอัญญาไอวา
ได้ไปสิลูก
โอ้โหโอ้โหไอวา
ไอวาแข็งแรงอันเนี่ย
ไอวาไอวาสู้สู้
มาช่วยเขาประคองหน่อย
เสื้อแน่นมาก
ถีบไป ไปเลยออกแรงลูก ไปได้ถีบไปสิ หนูยัดปั่นถอยหลังสิ ปั่นไป ถีบไป น้องพีเออนั่นแหละ โอเคถีบได้แล้ว เริ่มจากถีบให้ได้ก่อน อุ้ยอุ้ยไม่เอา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 โอ้โห ไอ้บ้า เดี๋ยวไปเช็ดมือเอานะลูก คุณใหม่คุณใหม่ส่งมาสิบดวง คุณมะปางสิบดวง ขยับ เขาไม่ถีบไงเขาไม่ออกแรง
อ้าวชนแล้ว
เรียกหมามีทั้งวัน
ระวังโดนน้องขับดีๆ
มันมีอยู่นะคะ
อ้าวน้องอย่ายุ่งสิลูก พี่เขากว่าจะสตาร์ทตัวได้ เข้าบ้านเถอะยุงกัดละ
เออป่ะ
ใช่ไหมยุงกัดแล้วนะ
ป่ะป่ะเข้าบ้านกัน
โอ๊ยฝนตกเหรอ หนูต้องถีบมาข้างหน้าสิลูก ยืนยืนแล้วถีบยืนยืนยืน ยืนยืนบนยืนบนที่ถีบเลยยืนขึ้นมา ยืนบนที่ถีบไงยืนขึ้นมาลุก ยืนบนที่ถีบแล้วลุกขึ้นมา
ไม่ใช่ลูกอ่ะเดี๋ยวพ่อสอนให้ หนูตั้งอ่ะเวลาถีบอ่ะหนูถีบเนี่ยอ่ะเนี่ยถีบตรงนี้เอาใช้ขานี้ถีบเออ มันต้องตั้ง มันต้องตั้งให้ถูกนี่อ่ะแพนแพนถือนี่ก่อนเดี๋ยวเราสอนน้องพีถีบก่อน
มันไม่ช่วยกันไม่มี
มามามาพ่อสอนหนูถีบมันหนูจะได้ถีบเป็นอ่ะมา มา เวลาถีบนะลูกมันต้องใช้แรง
เอาเขาเข้าบ้านไม่ได้ โอเคนี่หมามีเปิดให้
หนูต้องถีบเริ่มถีบจากตรงไหน
เดี๋ยวสิลูกหมามีเปิดให้
เริ่มถีบจากตรงนี้ อ่ะนี่ขานี้
โหสตั๊กกันหมดนี่เลย
เวลาเวลาที่จะเริ่มถีบอ่ะตัว
ไปเข้าไป
paddle อ่ะต้องขึ้นมาสูงเข้าใจไหมแล้วหนูก็บิดนิดนึงไม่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  หนูต้องบิดนิดนึงปล่อยก่อนปล่อยขาที่ก่อนปล่อยขา ประมาณนี้นะ angle นี้นะโอเคไหมและหนูถีบใช้ขาแรงเนี้ย กดลงไปโอเคไหม
อ่ะลอง
อ่ะกดลงไป
เออเป็นไงง่ายไหม
ไป
เออ
ไปไปไป
เออ
อะไรไป
โอเคอ่ะไหนลองหยุดแล้วเริ่มต้นใหม่
อ่ะถอยถอยหลัง
หนูต้องถีบจากไหน
ถีบถีบถอยหลังไปนิดนึง
ขาข้างที่มันอยู่สูงกว่าถีบลงถีบไปข้างหน้าต้องถีบไปข้างหน้าด้วยถีบไปข้างหน้าแล้วถีบลง
ถือดิ เดี๋ยวเราสอนลูก
<laughs> ถีบไปข้างหน้าแล้วถีบลงลูก
ถนัดขาไหนลูกถนัดขาไหนมาก่อนขานี้นะเวลาหนูจะตั้งนะหนูหนูปั่นถอยหลังนิดนึงแล้วหนูดูองศาว่าหนูอ่ะคันนี้ชอบปุ๊บแล้วถีบเลย เอาใหม่สิ
เอาใหม่ เขาเริ่มต้นถีบไม่เป็น
อันนี้
น้องพี ไปละ <laughs> วันหลังนะลูกไม่มาเรียนเหรอจะได้รู้ไง
บอกว่า
มี
พอแล้ว
อ้าวมาอยากเรียนอีกมาไม่เป็นไรมาเดี๋ยวเราสอนเอง อ่ะเริ่มต้น เอาขาข้างที่สูงหนูออกแรงขาข้างที่สูงแล้วถีบไปข้างหน้านี่ขาข้างไหนสูงกว่า ข้างไหนสูงกว่าลูก ถีบไปข้างหน้า ไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่ข้างหน้าข้างไหนสูงกว่าอ่าถีบไปอย่างนั้นถูกต้อง
นั่นแหละลูก
อ่ะหยุดหยุดหยุด หยุดแล้วเริ่มถีบใหม่อ่ะ โอเค อ่ะหยุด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 แล้วเริ่มถีบใหม่
อ่านั่นแหละลูกตั้งตั้งขาที่เราถนัดแล้วก็ถีบ
ถีบไป
อ่ะถ้ายังไม่ได้ก็ถอยอีกปั่นปั่นถอยหลังเอาองศาที่เราได้
ฝน ฝนตกแล้ว
อ่ะงั้นเข้าบ้านเข้าบ้าน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเรียนใหม่
อ่ะพรุ่งนี้มาเรียนใหม่
เดี๋ยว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 ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เออ
ไอ้ว่ามันไม่มา
อ่ะ
โอริโอเหรอ
โอเค เข้าบ้าน พักผ่อนอ่ะมาไถมาไถรถต่อเหรอฮะ ค่ะค่ะลูก ทำอะไรอะคะ เขาจะกินอะไร
ขนมปังอยากกิน
อยากกินขนมปังอันใหญ่ มีเลือกด้วย
เก็บของเล่นแล้วเก็บรถ เก็บรถ
เป็นอะไรพี่ทีเป็นอะไร
ยุงกัด
อ๋อ อ๋อทายาปะ
อ๋อไม่เป็นไร
โอเคอะวันนี้เราไลฟ์กันประมาณนี้แล้วกันนะ อ๋ออยากบอกว่าคลิปสองทุ่มพรุ่งวันนี้คลิปสองทุ่มวันนี้น่ารักมากแล้วก็พรุ่งนี้ Dream Oil Channel จะลงคลิปวันเกิดเราใช่ป่ะเราทำอะไรหลายอย่างมากเลยนะในวันเกิดอะ เนาะ อย่าลืมดูนะครับตอนเที่ยงพรุ่งนี้แล้วเดี๋ยวเจอกัน โอเคแต่ว่าก่อนไปก็อย่างที่บอก คลิปสองทุ่มน่ารักอย่าลืมดู บ๊ายบาย ให้ไอบาบ๊ายบายแล้วกันไอบา บ๊ายบายหน่อยได้ไหมคะ บ๊ายบายได้ไหมอ่ะไอบาบ๊ายบายพ่อหน่อย บ๊ายบายหน่อยหืม บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยจี้บ๊ายบายพ่อหน่อยบ๊ายบายนี้บ๊ายบายค่ะ